กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ย้อนหลัง นะครับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับ แต่ละแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะ บ่ว่ากัน นะพี่น้อง ไม่ว่ากันเนาะ นะครับ งวดวันที่สี่ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับงวดวันที่สี่ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ปู่มงคลเนาะพี่น้อง ตัวโบแมนพี่น้องวันที่เก้าไหม วันที่หกไหมพี่น้องวันที่หกเนาะ ปู่มงคลหลุดเด้อพี่น้อง ปู่มงคลปู่มงคลหลุดพี่น้องนะครับ ปู่มงคลปู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะเป็นหลุดเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับ ปู่มงคล หลุด นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งย้อนหลังก่อนนะ นะครับเดี๋ยวหาย้อนหลังแป๊บนึงนะครับ ย้อนหลัง ย้อนหลังปู่มงคลพี่น้องนะครับ วันที่หกย้อนหลังพี่น้องปู่มงคลหลุดได้อพี่น้องเด้อนะครับ ย้อนหลังปู่มงคลหลุดพี่น้องนะครับ งวดนี้สิมาแก้ตัวพี่น้องเพราะว่างวดวันที่หกเมื่อกี้หลุดพี่น้อง นะครับให้หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องนะครับแนวทางออก เก้าศูนย์กับ ศูนย์สามหกพี่น้องนะครับหลุดพี่น้อง นะครับปู่มงคลหลุดแล้ว นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสีผ้าผีผ้าน้องมาตามต่อปู่มงคลกันเลยพี่น้องนะครับเนาะว่าเพิ่นสิกู้ชื่อเสียงขึ้นมาได้บ่ ตามหลักบ่โดนนะพี่น้องนะครับตามหลักบ่เหลือนะพี่น้องแก้ คำว่ามาแก้แค้นมากู้ซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพี่น้องนะครับ พอจะดีว่ากู้ได้ทุกสถานการณ์นะครับนะ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนี่ยพี่น้องแต่ว่าพลาดปุ๊บเพิ่นฟ้าวเลยพี่น้อง ฟ้าวแก้ทันทีเลยนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้องวันที่ เก้าพี่น้องนะครับมาดูวันที่เก้าเนาะเพิ่นสิแก้แค้นได้บ่พี่น้องนะครับเพิ่นสิล้างตาได้บ่ วันที่เก้าพี่น้องนะครับเนาะ วัน ที่ เก้า นะครับ ทุกสำนักที่หลุดเพิ่นแก้แค้นได้ไวๆได้พี่น้องนะครับ หลุดมือนี่มืออื่นมือฮื้อแก้ได้เลยพี่น้องนะครับแต่ว่าปู่มงคลสิเป็นจังไดพี่น้องนะครับให้ติดตามเด้อแต่ว่าพ่อใจดีที่ทำคลิปมากับปู่มงคลปู่ทองเป็นตัวหลักพี่น้องนะที่ว่าแก่ที่ว่าเก่งที่สุดนะครับ เอาพี่น้องลาวพัฒนานะครับ เพิ่นหลุดก็อย่าคิดว่าเพิ่นสิฟื้นบ่ได้พี่น้องเร็ว พร้อมลาวพัฒนาเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องนะครับ ยอมรับเลยนะครับ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้อง นะครับ ปู่มงคลพี่น้องนะครับ เพิ่นเกียร์ได้เร็วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง แต่ว่าส่วนมากแก้แค้นนี่บ่มีพลาดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางเพิ่นสิกันพิจารณานั่งกันคักๆก่อนเด้นี่ พี่น้องตามหลักสิลงตึกแต่มือแรก เพิ่นเลยว่าขอพิจารณาอีกจักครั้งหนึ่งก่อน พี่น้องเนาะนะครับ วิ่งหนึ่งกับห้านะครับวิ่งหนึ่งกับห้าเด้อ นะครับ ปู่มงคลวิ่งหนึ่งกับห้าพี่น้องนะครับ เดี๋ยวแต่พี่น้องสิตัดสินใจนะครับ มักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อขัดกับผ่านเด้อ นะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องจับคู่ นะครับ ปู่มงคล พี่น้อง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้าสี่ ห้า ศูนย์ นะครับ นี่คือของปู่มงคลเด้อพี่น้อง นะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองของปู่มงคลพี่น้องนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับ ที่เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักกะจัดขัดกับพานพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เอาพี่น้อง วันที่เก้าปู่มงคลจิล่างแขนล่างตาแล้วบ่พี่น้องวันที่เก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่มงคล วิ่งบนล่างหนึ่งกับเก้าเออหนึ่งกับห้าพี่น้อง จับคู่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าศูนย์พี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดพี่น้อง นะครับ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอปู่มงคลไว้พี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับกำลังใจดีที่สุดพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลกันหลายๆพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานวันที่เก้า วันจันทร์ที่เก้าพี่น้อง สองทุ่มครึ่งรู้ผลทันทีเข้าหรือหลุดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ